เอ้า ไม่มี <laughs> บอกบ่ถืกจากพี่น้องเอ้ย คันบอกถืกเลขถืกคือสิดัง ข้อยว่า <laughs> บอกบ่ถืกจักเทื่อ มากินอีกเด้อ ใครจะกินข้าวกับยาย แอน อันแต่ว่าทอดปลาแซ่บๆ เขาห่อไปแล้ว อุ้ย พี่ลินมาอาบน้ำด้วย พี่ลินกลับไปแล้ว
ป้าแตน
จ๋า
เลยเจียว อะไรกินหมดหนู โอ้ย
เขาไม่กินเหรอคะ ปลาร้าบองนะ ปลาร้าบองนะน่ะ
หอม
หอมนะ ไป บัดยานวดยาหยังก่อนว่าเหม็น แก้วบองก็ว่าหอมพะนะพี่น้องเอ้ย
หอม
หอม ใช่บักกอกพร้อม บักกอกสุกข่อยปาดใส่ข้าง หลานผู้ใดล่ะ ขอบคุณค่ะ จ๋า อะไรล่ะลูก ไก่หล่นแล้วขึ้นมา หยิบขึ้นมา จ๋า หยิบพลอยทำไมหยิบไม่ขึ้นล่ะ อ๋อ ยายไปทำผมมาค่ะ แอนนี่แหละ ทำสีผม ขอบคุณค่ะ ยายตัดผมด้วย เพราะว่าผมยาย ผมมันยาว แล้วอันนั้นอะ อะไรคะ เดี๋ยวข่อยกินข้าวอิ่มก่อนพี่น้อง ถ้าข่อยบ่กินข้าว ถ้าข่อยบ่ไลฟ์สด เขาก็บ่นั่น ข่อยก็เลยต้องให้ข่อยอิ่มท้องจักหน่อยก่อน เพราะว่าข่อยต้องเติมพลังอยู่ เติมพลังก่อน สามหลานนั่นข่อยสิกินให้มันอิ่ม อ๋อ เจอกันค่ะ เซ็นทรัลอุดร เป็นอัน ไหนดูสิ <laughs> ไหน
พี่แตน
จ๋า อุ้ยไก่นะลูก หนูอึเลยยังหนูอึยังยายไลฟ์สดแล้วหนูอึเลย
แตน
<laughs> ยาย
แต่ไม่เต็ม
เพื่อเต็มเหรอลูกโอ้ยเพื่อเต็มกับหูจัก เก่งหลาย นะ
น้ำมัน
โอ้โหเต็มจริงๆด้วย เฮ้ย หนูกินปลาร้าบองไหมหนูจะได้สวย หนูสาวขอนแก่นหนูต้องกินข้าวหนูต้องกินปลาร้าบองเป็นนะลูกเนี่ยดูนะดูยายจะจิ้มให้ดูจิ้ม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 คุณน่ะ อ้ำ
กินเป็นบ่
ถ้าไม่เผ็ดก็กิน
เลิ
เพราะว่าเขากินแกงเห็ดกินต้มปลา
ศ บ้านๆเขากินอะไรอยู่บ่แม่
แมนค่ะ
เลิศ
ต้มปลาให้บักขาม สดน้ำมาเศร้าสั่น สิไปซื้อปลานิ้นมาให้อยู่มื้ออื่น ปลานิ้นมาต้ม สดน้ำโกโก้ก็ล่ะ แกงเห็ดก็กินไหม
ไม่รู้
ปลาซิวปลา ขาวหน่อยมื้อนี่กินหมด
เก่งแท้ แม่ไปกลับแล้วค่ะ
จ้าคุณค่ะ สวัสดีค่ะก่อนไหนล่ะ
สวัสดีค่ะหรือยัง
พี่พลอย สงสัยถ้ายายไลฟ์สดจะเป็นอย่างนั้นแหละ
จะแอบแอบ โอ้
ตลอดเลย
บ๊ายบายลูก
บายค่ะ ตอนนี้ <laughs> จริงๆด้วย แอบอยู่ข้างหลังเนาะ เห็นไหม
อ๋อคุณพ่อช่วย
ลองฝึกแล้วค่ะ แต่คุณยายทำไม่ได้ คุณยายเองนะคะไม่ได้โทษเด็กคุณยายทำไม่ได้เพราะว่าคุณยายต้องดูสองคน ถ้าสมมติว่า คนหนึ่งอยู่โน่นเอาคนนี้ไปเข้าห้องน้ำ คือมันสองคนไหมมันเบิ่งเวลาเดียวกันยังสิว่าได้แบบเนี่ยอย่างเงี้ยรู้อยู่นี่ แต่ว่ามันก็ยังพอกินเขาบ่เนี่ย หรือว่า หันคอยสิพาของงามโทรศัพท์ก็สิตั้งอยู่นี่บ่เนี่ย <laughs> พี่พลอยจ๋า <laughs> ไหนเนาะพี่พลอยอยู่ไหนนะ พี่พลอยจ๋า
ไม่ ไม่อยู่
เออ
ไม่อยู่
พลอยทำอะไรอยู่คะ
ไม่ที่ให้อยู่
อ๋อพลอยขี้ให้อยู่เข้าห้องน้ำไหมคะ
แม่ไม่ที่ให้หนึ่งเราไม่ให้กี่คน
1 2 3ก่อน มูเจ้าได้ยินว่า1 2 3ก่อน
5 6 7 1 2 3 4 5 6 7
1 2 3 4 5 6 7 7แล้วอะไรลูก